눈 뜨 면 눈 부 신 아침 햇 살과 모닝콜
สัปดาห์นี้คือสัปดาห์ที่ พอดกดกำลัง full bloom นะคะ เป็นพอดกดทั้งเส้นเลยนะ
너와 시작 하 는 하루 마치 내 인생의 포커스가 지금에 맞 춰 진 걸 까?
เป็นเส้นเลี่ยง ที่ชอนจูนะคะ ก็จะเป็นสวนสัตว์แห่งที่สามของเกาหลีนะ
따뜻한 모닝커피의 향기가 오늘 하루도 날 기대하게 만드 는 걸.
สวยไหม ตอนนี้คือพระอาทิตย์กำลังจะตกดินด้วยนะ
우 리 오늘은 또 어떻게 지낼까?
안녕하세요 สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เราพาทุกคนมาเดินมุมลับๆในอ่าตรงนี้เขาเรียกว่าจินนันนะคะ เป็นเส้นระหว่างมูจูไปจอนจูนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปจอนจูกัน แล้วก็ในระหว่างทางนะคะ ก็คือพอดกดตรงนี้กำลัง full bloom นะคะ แล้วก็เลยพาทุกคนมาเดินชมกันนะคะ ก็คือนี่เลยเป็นเส้น เป็นเส้นทางแบบเป็นเส้นเลี่ยงนะคะ เพราะว่าทางฝั่งนู้นน่ะจะเป็นถนนใหญ่นะคะ ส่วนใหญ่อะก็คือจะไม่ค่อยมีคนรู้จักกัน เดี๋ยวจะให้ชมบรรยากาศรอบๆนะคะทุกคน นี่เลย เป็นพอดกดทางเส้นเลยนะ เป็นเส้นเลี่ยงตรงเนี้ยค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดเลี้ยวขวาไปตรงเนี้ย มันก็จะมีแบบเส้นพอดกดได้อีกเส้นหนึ่ง เป็นเส้นที่เมื่อวานเราพาทุกคนไปดูกันมานะคะนี่นะคะ ระยะทางตรงนี้ประมาณสองร้อยเมตรเนาะ ประมาณนั้น ผ่านมาก็จะเป็นสี่แยก ถ้าตรงขึ้นไปก็จะไปจอนจู ขึ้นไปไปบรรจบเส้นใหญ่นะตรงนู้นนะคะ ทุกคนถ้าดูขวามือตรงนี้ อันนี้คือเส้นที่เราไปเมื่อวาน ที่พาทุกคนไปเมื่อวานว้าว 오늘은 날씨 좋네. 좋다. 사진 찍을래? <laughs> 아. 하나, 둘, 셋. 하나, 둘, 셋. ไปค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปเที่ยวสวนสนุกกันนะคะ เป็นสวนสนุกเล็กๆที่ชอนจูนะ เป็นสถานที่สำหรับเหมาะพาครอบครัวไปเที่ยวในวันหยุดกันค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะไปที่ สวนนะคะ แต่ว่าทุกคน รถมันติดมากอะ ไม่รู้ว่าจะมาถึง นี่คือยังไม่ถึงเลยนะ นู่นป้าอยู่ข้างหลังนะคะ ก็เดินมาก่อน ถ่ายรูปเล่นมาเรื่อยๆนะคะ แล้วค่ะลูก ว้าว ซื้อตั๋วตรงนี้นะคะ คนเยอะมาก <laughs> ตอนนี้เราอยู่กันที่สวนสัตว์jeonjuนะคะ คนที่นี่เขาเรียกกันว่า jeonju 동물원นะคะ คนเกาหลีเขาเรียกว่าแบบนี้นะ ก็คือทงมูรอนนี่ก็คือสวนสัตว์นั่นแหละค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวจะพาไปเดินชมสวนสัตว์ แล้วก็ตรงนี้นะคะมันมีสวนสนุกด้วยนะคะสำหรับเด็กๆนะคะเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดหรือเทศกาลพวกนี้นะคะ ก็พวกครอบครัว ก็จะชอบนิยมพาเด็กๆมาเดินเล่นมาชมสวนสัตว์ มาชมนกชมไม้นะคะ ยิ่งเป็นช่วงนี้นะคะ เทศกาลอ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิเนาะ อากาศดี ดอกพอดกดกำลังบาน เขาก็เลยจะพา เด็กๆมากันนะคะ <laughs> ดูตัวนั้นดิ เฮ้ยมันมีรัง มันมีรังของมันด้วยนะ น่าจะมีไข่ ไอตัวข้างบนก็คือใหญ่เลยบินอยู่นั่นแหละ วับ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  หมี ตรงนี้เป็นหมี น้องหมี น้องหมี เดี๋ยวพาไปดูน้องหมีกัน อู้ น้องนอนอยู่ อันนี้ตัวหนึ่ง อันนี้ด้วยตัวหนึ่ง อันนี้ตัวหนึ่ง อ้วนตุ๊บปุ๊บเลย ดูเจ้าตัวนี้มันนอนสิ
나 제가 쓰다기만 하면 비고 자고 싶다.
สบายใจเฉิบเลย
푹푹푹 살 거야. 깨끗하겠지?
ดูน้องนอนดิ นอนสบายเชียว กง ที่jeonjuนะคะก็จะเป็นสวนสัตว์แห่งที่สามของเกาหลีนะคะ ที่แรกก็จะอยู่ที่โซโซอุนแทคงวอนนะคะ ส่วนที่สองก็จะเป็นของเอเวอร์แลนด์นะคะ แล้วก็ที่สามก็จะเป็นjeonju 동물원
이 대전 동물원 있어.
ที่นี่ 대전도 있어?
대전 더 크지?
더 커? อ๋อ ที่แทจอนก็มีนะคะ มันไม่หันหน้ามา
저도 하나 있잖아.
มีสองตัวนะทุกคน
이쪽이 보인다, 이쪽이. 저쪽 위에.
ชุกทุรี
봐요? 동물원 안 봐? 바닥에 있잖아, 바닥에. 쉬고 있고, 나 혼자 둘이 데리고 다니고 있다.
เด็กๆชอบกันใหญ่เลย
어, <laughs> 다 뺏기더라고.
이렇게 내렸지. 탱탱볼을 아빠 이거랑 여기 뛰어간 이거 있잖아. 이렇게 해서 아빠 소 같은데?
엄마 사진 찍어주지 마. 엄마, 엄마, 엄마 기다려야 돼.
ส่วนนู้นนะคะเป็นสวนสนุกนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นโซนนี้ก็จะแบบบริเวณรอบๆนี้นะคะ ก็จะเป็นสวนสัตว์ <laughs> อืมน้องนอนอยู่ มากลางวันน้องนอนกลางวันกันทุกตัวเลย อือหือ
볼까?
โอเค อยากนั่งชิงช้าสวรรค์นะคะทุกคน ชวนป้าขึ้น ตอนนี้จะเป็นโซนสวนสนุกเด็กๆนะคะ เอ็นดูมากเลย โอ้ยมีรถไฟชมซากุระ ปะโถ
세요. 네, 티켓 확인할게요. 두 분이세요?
네.
티켓은 벌어드릴까요? 벌어드릴까요?
네.
네. 네, 두 분 탑승해주세요.
아싸. 와, 벚꽃.วิวข้างล่าง ดูวิว จะเห็นวิวข้างบนที่ชมวิวจากข้างบน นี่คือวิว จากข้างบนนะคะ
다 더워.
โอ้โห โอ้โหนี่คือสวนสนุกนะคะ คนต่อคิวแบบแน่นๆลงแล้วนะคะ สามนาทีสี่นาทีประมาณ นั่ง ไอ้ชิงช้าชิงช้าสวรรค์ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะชิงช้าสวรรค์ไหมอ่ะ ประมาณสี่นาทีนะคะก็เสร็จแล้วอ่าลงแล้วจ้า วันนี้พามาปล่อยแก่นะ กลับมาเป็นย้อนวัยเด็กอีกครั้งนะคะคนบ้านผีสิงก็ยังมีอ่ะ อยากลองไปสัมผัสเหมือนกันแต่ว่าวันเนี้ยไม่มีเวลาแล้วนะคะเดี๋ยวจะต้องไปสนามเทนนิสกันต่อ ทุกคนสวยไหม ร่มรื่นมากเลยนะคะตรงนี้ สัปดาห์นี้คือสัปดาห์ที่ฮอตกดกำลัง full bloom นะคะ ถ้าเกิดว่าพ้นจากสัปดาห์นี้ไปก็คือจะเริ่มร่วงหมดแล้ว ดูทางดูเส้นทางตรงเนี้ย ลื่นหมด เอ้ยมันร่วงแล้วนะเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปกันตรงนี้นะคะ น่าจะได้รูปสวยๆเยอะเลยล่ะ ทุกคนมันร่มรื่นมากเลยนะ ให้เดินดู เดี๋ยวต้องตั้งกล้องก่อน ร่มรื่นจังเลยอะเงียบสงบด้วย ว้าว ลมเย็นมากเลย อุ้ยดู พัดกดปลิว เดี๋ยวเดี๋ยวหาที่ตั้งก่อน สวยมาก สาม ไม่ทันอ่ะสามวิ เอาสักหกวิได้ปะ บรรยากาศร่มรื่นมากเลยตรงเนี้ย ขอดูรูปตัวเองก่อน ต้องย้ายไปตรงกลางๆหน่อยไหมเพราะว่ากลางๆก็สวยอะ ตอนนี้เราพาทุกคนมานั่งเล่นอยู่มันเป็นทางทางเท้านะคะแล้วก็เขาเหมือนเขาจะจัดสรรไว้ให้เป็น ที่นั่งเล่นสำหรับประชากรของเขาในหมู่บ้านข้างหลังนี้นะคะก็คือจะเป็นจุดถ่ายรูปได้นะคะเพราะว่าตรงเนี้ยพดกดมีประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดหรือแปดต้นประมาณนี้ค่ะ ก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะก็คือแล้วต่อวันวันนี้คือมันฟูบูมด้วยจริงๆแล้วก็คือสวยมากเลยนะคะ จริงๆอ่ะในเกาหลีอะสมมติว่าถ้าเราจะไปไหนในช่วงฤดูนี้นะ ทุกคนสามารถหาจุดถ่ายรูปได้ทุกจุดไม่จำเป็นที่จะต้องไปแบบว่าจุดที่มันแบบโอ้ยมีชื่อเสียงฟูแบบสวยๆอะไรขนาดนั้นถ้าทุกคนออกนอกเมืองหรืออะไรพวกนี้นะคะก็ลองเล็งๆพวกสวนสาธารณะเอาไว้นะคะ ตรงนั้นแหละค่ะจุดที่จะมีพอดกดอะคือเยอะแยะสมมุติว่าถ้าเกิดว่าใครมีเวลาหรืออะไรประมาณเนี้ยก็ลองขับรถออกต่างจังหวัดดูนะคะ นี่แค่ยี่สิบสามองศาร้อนขนาดนี้ โอเค ร้อนเหงื่อซก ส่วนไทยอยู่ข้างในนะ
왜 거기 안 가?
뭐?
카페.
카드 차에 있어. 끝났어? 아직이야? อ่าตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านกาแฟนะคะอยู่ใต้ตึกเทนนิสนะคะรอป้าตีเทนนิสนะคะในระหว่างที่รอเราก็ จะทำปก ปกปก ปกคลิป YouTube ไปด้วยนะคะทุกคน 감사합니다. 감사합니다.
ตอนนี้เราอยู่กันแถวแถวโซยังนะคะ ระหว่างทาง ไป มูจูชอนจูนะคะ จะอยู่ระหว่างตรงนี้อยู่ ติดกับ คาเฟ่ชิโรนคาเฟ่นะคะ ที่เป็นคาเฟ่หมู่บ้านฮันอกที่โซยังนะคะ ก็จะเป็นเส้นเลี่ยงเส้นเลี่ยงถนนหลักนะคะ ถ้าเป็นถนนหลักก็จะอยู่ทางโน้นทางขวามือทางขวามือเรานะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเส้นเลี่ยงมาขึ้นไปนะคะ ตรงนี้ก็คือจะเป็น ต้น รู้สึกว่าน่าจะเป็นฮงแมวฮวานะคะ เป็นสีชมพูสดอะตลอดเส้นทางเลย ตรงเนี้ย ทั้งเส้นเลยนะคะ ไม่ค่อยมีรถเลยนะคะ พอเราเข้ามานี่รถตามกันมาเต็มเลย เหมือนจะรู้จังเลยทำไมพวกรถพวกนี้รู้งาน สวยมากเลยนะ ถ่ายรูปแป๊บนึง สวยนะ เขามีชื่อบอกไหมว่าเป็นดอกไม้อะไรอ่ะ ไม่มีบอก อ๋อ น้องไม่ได้มีแค่ สีชมพูเข้มมันนั่นนะอ๋อมันมีต้นอันนี้ด้วยอ่ะเนี่ยดอกสีม่วงๆอ่ะแต่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ดอกเดียวกันนะไม่ใช่ชนิดเดียวกันนะคะแต่อันเนี้ยไม่รู้ไม่รู้จริงๆว่าต้นเนี้ยคือเขาเรียกว่าต้นอะไร สวยมากเลยนะคะทุกคน คือฤดูนี้นะ ที่เกาหลีใช้คำว่าสวยได้เปลืองแบบเปลืองมากๆเปลืองที่สุด 예쁘죠? 어, 예쁘지. ทุกคนสวยมากเลยนะคะตรงนี้ สวยไหมตอนนี้คือพระอาทิตย์กำลังจะตกดินด้วยนะ แล้วคือแบบแสงดีมากเลยอะ สวยมากทุกคน คนแบบตามเรามาเต็มเลยอะ <laughs> โอเคหนีก่อนดีกว่าคนเยอะ ไปขอไปซอนช่อนกัน
ตั้งใจว่าจะพาทุกคนไปซอนช่อนนะคะ แต่ว่าพอมาถึงมูจูก็มืดแล้วนะคะ งั้นก็ขอปิดคลิปด้วยถนนพดกดสายนี้เลยแล้วกันนะคะ เอาไว้คลิปหน้าเราจะพาไปซอนช่อนตอนกลางวันกันนะคะ อันยอง